คลิปการเงินการลงทุนนะครับ ในช่วงนี้ก็ จะต้องพูดถึงกัมพูชานะครับ ก็คือตัว ตรงนี้เป็นด่านที่คือคนเขมรเขาทยอยกลับไปนะครับ เพราะว่า มันมีการแจ้ง ว่าจะมีการปิดด่านเขาก็เลยต้องรีบ กลับ ไปยังกัมพูชา แล้วก็ตัว พวกบ่อนการพนันอะไรต่างๆนานาก็มีผลกระทบนะครับ และคนไทย จากกัมพูชาเนี่ย ก็ทยอยกลับมาเหมือนกัน ซึ่งคิวยาวเนี่ย เป็นกิโลเลยนะครับ ก็คือมันจะมีพวกที่ไปทำงาน ในบ่อนนี้แหละ แล้วรวมทั้ง พวก ที่เป็น call center ด้วย ซึ่งสังเกตว่าพอนักข่าวเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ย คนไทยเนี่ยที่กลับเข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ยอมให้สัมภาษณ์เลย เพราะว่าส่วนใหญ่นะ คือเขาใช้คำว่าไปทำงานที่ตึกคำว่าที่ตึกอะคือหมายความว่าก็คือคาสิโนนั่นแหละ แล้วสถานการณ์ขณะนี้ก็คือว่า ทางเขมรเนี่ย เขา ตัดสัญญาณเน็ตจากทางประเทศไทย คือเขาไม่ต้องการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากประเทศไทย โดยภาพรวมดูแล้วคือเขา คงไม่ต้องการที่จะรบอ่ะ คือเขาก็จะ สร้างสถานการณ์ไปเรื่อยเพื่อที่จะ เหมือนกับว่าให้มีผลทางด้านการเมืองของเขาอ่ะ เพื่อที่ว่า จะได้ชูลูกชายเขา เหมือนกับว่าเป็นฮีโร่หรืออะไรก็สุดแล้วแต่ แต่ดูแล้วสถานการณ์ ก็ คือไม่น่าจะดีสำหรับตัวฮุนเซนและฮุนมาเน็ตนะครับ เพราะว่า โดยภาพที่มันออกมาเนี่ยหมายความว่า หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็เหมือนกับเข้าตัวเขาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการตัดอินเทอร์เน็ต หรือว่าต่อไปจะเป็นไม่เอาไฟไม่เอาอะไร ซึ่งมันจะกระทบกับเขาหมดแล้วก็กระทบกับประชาชนกัมพูชา ดู bitcoin ครับขึ้นไปถึง 110,000 นะครับ แล้วก็ย่อกลับลงมาเรื่อยๆ 109,000 ลงมาที่ 104,000 ตอนนี้ก็อยู่ตรงช่วงนี้ครับ ลงไปถึง 103,000 แล้วก็ขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ย ถึง 104,000 105,000 USDT ครับ 32.45 บาท ก็คือเท่ากับ ราคาเงินบาทเลยก็ลงมาถึงตรง 32 40 ตังค์เนี่ย เพกโกก็ 3,400 ดอลลาร์นะครับ ก็เท่ากับ ราคาทองของตลาดโลกอะ เพกโกเป็นบาทคือ 111,000 จากการที่ อิสราเอลเนี่ย เข้าไปโจมตีอิหร่านนะครับทำให้ ทั้งทองแล้วก็บิตคอยน์เนี่ย เด้งขึ้นมา คือทองเป็นบาทเนี่ยขึ้นมาที่ 53,350 ในระหว่างวัน 53,450 ตัวดอลลาร์นะครับทอง 3,400 ซึ่งตรงนี้คือยืนที่ 3,400 ได้นะครับ แล้วก็ทำจุดสูงสุดที่ 3,440 ตัวเงินบาทก็คือ 32.54 ลงมาที่ 32.41 นะครับ ของวันนี้ ตลาดหุ้นไทย จะหลุด 1,100 จุดนะครับ อันนี้เขาก็พาดพิงไปถึงนายกครับ คือในมุมมองของนักลงทุนอ่ะ มันทำให้ดูประเทศไทยไม่น่าเชื่อถือครับ ข่าวนี้คือมีการใช้bitcoin ในสลัมของเคนยานะครับ ในชุมชน สลัมอันเนี้ย มีประมาณ200คนที่ใช้bitcoin ในชีวิตประจำวัน ทั้งbitcoin แล้วก็ทองคำนะครับทองคำนี่คือ 3,400 ดอลลาร์ก็ อาจจะไปต่อได้แต่ว่า อาจ จะไม่ผ่าน 3,500 ดอลลาร์ ส่วน bitcoin 110,000 ดอลลาร์ ก็สำหรับ bitcoin คือมันไปได้อยู่แล้วล่ะมันน่าจะไปเกิน 110,000 ดอลลาร์